หลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรี เป็นเกจิอาจารย์ผู้วิเศษองค์หนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรือเป็นอาจารย์ผู้วิเศษทางภาคใต้ก็ว่าได้ ตามตำนานและคำบอกเล่ากันต่อๆมาว่า เดิมท่านชื่อว่ามาก หรือบุญมาก เป็นชาวปักษ์ใต้ แต่ไม่ทราบหรือปรากฏแน่นอนว่าท่านมีถิ่นฐานอยู่ที่ไหน ได้มีเรื่องเล่ากันมาเป็นสองนัยด้วยกันว่า นัยหนึ่ง ท่านเป็นคนตำบลนาทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร อีกนัยหนึ่ง ว่าท่านเป็นชาวหลังสวนนั่นเอง ทั้งสองนัยที่ว่ามานี้ก็หาได้มีหลักฐานปรากฏชัดเจนแน่นอนไม่ แต่ที่แน่นอนที่สุดนั่นก็คือ ท่านเป็นชาวปักษ์ใต้แน่นอน หลวงพ่อในกุฏิมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันมาทั้งหมด 4 คน มีพี่ชาย 2 คน และมีน้องสาว 1 คน ส่วนตัวท่านเป็นลูกคนที่ 3 ของบิดามารดา ท่านเกิดในราวปีมะเส็ง สมัยแผ่นดินพระเจ้าเอกทัศ กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พี่ชายของท่านคนหนึ่งชื่ออิน คนรองชื่อม่วง ส่วนน้องสาวคนสุดท้องนั้นว่ากันว่าชื่อพริ้มเพรา ตระกูลของหลวงพ่อเป็นตระกูลที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ผู้ชายในตระกูล เมื่อมีอายุครบ 20 ปีแล้ว จะต้องบวชกันทุกคน พี่ชายคนโตชื่ออิน เมื่อได้มีอายุครบก็บวช คนรองที่ชื่อม่วง ครั้นเมื่ออายุครบก็บวช หลวงพ่อในกุฏิเองก็บวชเช่นกัน สันนิษฐานว่า หลวงพ่อในกุฏิบวชราวปีพุทธศักราช 2324 หรือ 2375 ใน 2 ปีนี้ ปีฉลูหรือปีขาลนั่นเอง ตระกูลของหลวงพ่อในกุฏิทั้ง 3 พี่น้อง เมื่อบวชแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนกันมาตามยุคตามสมัยที่มีการศึกษาเล่าเรียนกันอยู่ในสมัยนั้น พอมีความรู้พระธรรมวินัยพอที่จะรักษาตัวได้ แล้วก็พยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนในทางเวชกรรม และในทางไสยศาสตร์ รวมถึงวิปัสสนากรรมฐานอีกทางหนึ่งด้วย จนสามารถชำนิชำนาญแตกฉานกันทุกองค์ทั้ง 3 พี่น้อง แต่ละองค์ล้วนพอที่จะเป็นเกจิอาจารย์ของขลังกันได้ทุกองค์ เมื่อได้อยู่จำพรรษาที่วัดเดิมกันตามสมควร จึงได้ชวนกันเดินธุดงค์ขึ้นมาทางเหนือ พักแรมกันเรื่อยมาตามสถานที่ต่างๆ ที่นั่นบ้าง ที่นี่บ้าง แห่งละ 1 พรรษาบ้าง จนได้เดินทางมาถึงเมืองกำเนิดนพคุณ หรือบางสะพานในปัจจุบัน พี่ชายองค์ใหญ่คือหลวงพ่ออิน ท่านได้เห็นพื้นที่และทำเลที่นั่นอุดมสมบูรณ์ดีพอที่จะพักพิงอาศัยในที่นั้นได้ ท่านจึงขอพักอยู่จำพรรษาณที่นั้น ต่อมาท่านได้เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของชาวกำเนิดนพคุณ จนท่านได้ถึงการมรณภาพอยู่ที่วัดนั้นนั่นเอง ชาวเมืองกำเนิดนพคุณ จึงได้ช่วยกันสร้างรูปเหมือนของท่านไว้ เพื่อสักการะบูชาและปิดทอง ปัจจุบัน รูปนี้ ได้อยู่ที่วัดเขาโบสถ์อำเภอบางสะพาน เมื่อเหลืออีกสองพี่น้อง คือหลวงพ่อม่วง กับหลวงพ่อมาก หรือหลวงพ่อในกุฏนั่นเอง ทั้งสองได้ธุดงค์กันขึ้นมาตามลำดับ จนได้มาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ระหว่างบ้านกรูดกับทับสแก หลวงพ่อม่วง ท่านเห็นถ้ำก็พอใจในถ้ำนั้น ท่านเห็นถ้ำเป็นถ้ำที่สวยดี จึงบอกกับหลวงพ่อในกุฏซึ่งเป็นน้องชายว่า ขอพักอยู่จำพรรษาณที่ถ้ำนั้น ถ้ำนั้นก็คือถ้ำคีรีวงศ์ในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ไกลกับป้ายสถานีโคกตาหอม หลวงพ่อม่วงอยู่ที่นั่นได้เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในแถบนั้น ครั้นเมื่อได้ล่วงลับดับจิตไปแล้ว ประชาชนทั้งหลายจึงได้พร้อมใจกันปั้นรูปเหมือนของท่านไว้ เพื่อสักการะบูชา และได้ประดิษฐานอยู่ที่ถ้ำคีรีวงศ์นั่นเอง ปัจจุบัน ถ้ำนั้นได้เป็นวัดในพระพุทธศาสนา ชื่อวัดถ้ำคีรีวงศ์ หลวงพ่อบุญมาก หรือหลวงพ่อในกุฏ ท่านเหลือเพียงองค์เดียว ก็ได้ธุดงค์เรื่อยขึ้นมา พักผ่อนรอนแรมจำพรรษาตลอดมา จนกระทั่ง ได้เดินทางขึ้นมาถึงเมืองกุยบุรี สมัยนั้น กุยบุรียังเป็นเมืองอยู่ สันนิษฐานว่าอยู่ในราวพุทธศักราช 2340 กุยบุรีมีเจ้าเมืองปกครอง ในขณะนั้น วัดกุยบุรีกำลังว่างเจ้าอาวาสเพื่อปกครองวัด เจ้าเมืองกุยบุรีและประชาชนชาวเมืองกุยบุรี จึงได้อ้อนวอนและอาราธนาให้หลวงพ่อได้รับการเป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดกุยบุรี หลวงพ่อในกุฏ ได้พิจารณาเห็นว่า วัดกุยบุรีนี้เป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดที่คู่เมืองมาก่อน พร้อมทั้งได้เห็นทำเลและที่ตั้งวัดอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม และถูกลักษณะของการสร้างวัด มีแม่น้ำกุยบุรีไหลผ่านทางด้านหลังวัด และตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านที่พระภิกษุสงฆ์จะต้องออกไปบิณฑบาต นับเป็นสัปปายะของผู้ที่อยู่อาศัย ถึงจะไม่ไกลจากหมู่บ้าน แต่ก็ปราศจากเสียงอื้ออึง เข้ามารบกวน สมเป็นที่หลีกอยู่ของสมณะผู้ใคร่หาความสงบ หลวงพ่อในกุฏ เป็นผู้ที่ใฝ่ใจในด้านการหาความสงบทางจิตอยู่แล้ว จึงได้รับอาราธนาจากเจ้าเมืองและชาวกุยบุรีปกครองวัดกุยบุรีตลอดมา หลวงพ่อในกุฏ เป็นผู้ที่มีเมตตา ได้ช่วยเหลืออนุเคราะห์และสงเคราะห์ให้กับทุกเพศทุกวัย ทุกชั้นทุกหมู่เหล่า ตลอดถึงลูกเล็กเด็กแดง ได้รับความป่วยไข้ ก็ช่วยพ่นปัดและต้มหยูกยาให้ ท่านช่วยสงเคราะห์ให้ด้วยจิตใจที่เมตตา นับได้ว่าท่านได้เป็นที่พึ่งของปวงชนทั้งหลายจริงๆ เมื่อเป็นดังนี้ ชาวกุยบุรีจึงได้มีหลวงพ่อในกุฏเป็นสรณะเพิ่มขึ้นอีกองค์หนึ่ง นอกจากไตรสรณคม ในสมัยหนึ่ง คนเฒ่าคนแก่เล่ากันมาว่า ครั้งหนึ่งที่เมืองกุยบุรีนี้ได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นอย่างร้ายแรง ผู้คนล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ในสมัยก่อนเรียกกันว่าโรคห่าลง ปัจจุบันก็คือโรคอหิวาตกโรคนั่นเอง ล้มตายกันจนใบไม้เหลือง คำว่าใบไม้เหลืองนั่นก็คือ คนโบราณ เมื่อมีคนตายแล้วจะต้องนำไปฝังไว้ในป่าช้า และตัดต้นไม้หรือกิ่งไม้ปักไว้ในหลุมศพ เพื่อเป็นเครื่องหมายพอจำได้ ประชาชนตายเช้าตายเย็นกันทุกวัน หลวงพ่อท่านก็ได้พยายามช่วย พยายามอนุเคราะห์ด้วยการแผ่เมตตาจิต และเจริญพุทธมนต์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อขับไล่เสนียดจัญไร พร้อมทั้งได้ใช้เวทมนต์คาถาทางอาคมไสยศาสตร์ ช่วยปัดเป่าให้ชาวกุยบุรีได้ผ่อนคลายและพ้นจากทุกข์ภัย หลวงพ่อในกุฏิท่านเป็นผู้เคร่งครัดในด้านวิปัสสนากรรมฐาน และชำนิชำนาญคล่องแคล่วด้านไสยศาสตร์ พร้อมทั้งเป็นผู้มีเมตตาจิตอย่างสูง ทั้งเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย คือเมื่อท่านพูดคำใดแล้วก็จะต้องเป็นอย่างนั้น เมื่อเป็นดังนั้น ชาวเมืองกุยบุรี เมืองคลองวาน เมืองปราณ ตลอดจนเมืองใกล้เคียง จึงได้ศรัทธาเลื่อมใสในบุญบารมีนี้เป็นอันมาก เมื่อใดได้รับทุกข์ก็จะต้องหาโอกาสมาบนบานศาลกล่าว ขอให้ช่วยปัดเป่าให้ผ่อนคลายจากทุกข์นั้นๆ ครั้นเมื่อได้รับความสำเร็จแล้ว หรือสมปรารถนาจากที่ได้ตนบอกกล่าวไว้แล้ว ก็จะต้องนมัสการและปิดทองที่ตัวท่านเป็นจำนวนมาก จนไม่สามารถที่จะปฏิเสธในการที่ได้รับการบนบานของผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสได้ จึงต้องยอมให้เขาเหล่านั้นปิดทอง ตามที่เขาได้บนบานเอาไว้ เล่ากันว่าหลวงพ่อท่านถูกปิดทองทั้งเป็น คือปิดตั้งแต่หัวเข่าของท่านลงไปจนถึงปลายเท้าทั้งสองข้าง ในเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์คาถานั้น นับว่าหลวงพ่อก็เป็นผู้ที่มีอาคมขลังและศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษองค์หนึ่ง